วัตถุมงคลวันนี้มันก็คือพูดสายน้ำแต่มันเป็นหนึ่งในหกตัว
ในหกแต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นภูตตัวไหนใช่ไหมคะอาจารย์
ระบุ
ทอง
น้ำในทอง
น้ำในทองน้ำกับทองเป็นภูตสายน้ำที่คุมพลังงาน
น้ำในทอง
พลังงานทอง
ทองข้างในก็จะใส่กิ่งเขย่าดังก็คือเป็นเคสของการมีหัวใจ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเรายิ่งพกไปมันจะยิ่งเขย่าดังเรื่อยๆบางคนเอาไปอาจจะไม่ดังพกไปเรื่อยๆมันเชื่อมพลังงานเรามันจะเขย่าอันนี้ก็คือของแปลกของอาจารย์แขกนะคราวนี้พอเป็นน้ำที่คุมพลังงานธาตุทองไอ้คนที่ถีธาตุดินกับไฟเมื่อกี้ดินแข็ง
ใช่ อ่า
ค่ะ
เมื่อกี้ได้เปรียบเพราะดินไม่ให้กำเนิดทองยิ่งคราวนี้มันก็จะกลับกันเลยว่าทองมันจะเยอะมากพอทองมันเยอะมากปุ๊บมันก็ผันแปรมาเป็นมันก็มีภูตน้ำที่คุมพลังทอง
มันก็ อืมอืมอืม
ค่ะ
อ่าเรื่องการพนันก็จะเด่นขึ้นมาเลยที่การที่มันจะเสียสุขภาพก่อนหน้านี้ถ้าทองในดวงเยอะจะเสียสุขภาพแต่ถ้าเราใช้ภูตเนี่ยมันจะเสียน้อยอ่าถ้าทองเราเด่นชัดมากในดวงเราไม่ต้องการทองอาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูกขาหักแขนหักรถชนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราพกคูภูตสายน้ำที่คุมพลังทองเนี่ยถ้าเราเสริมทองในดวงเยอะๆถ้ามึงถูกหวยหนักๆมันก็อาจจะแค่ปวดกระดูก
ตามตัว อืม
อืม
อ่าหรืออาจจะแค่ขาเคล็ดอะไรเงี้ยไม่หักแต่เคล็ดขาพลิกอะไรประมาณแบบนี้
อ่าขาพลิก
อืมอืมอืม
อ่าอาจจะเดินไปชนกระจกอะไรประมาณเนี้ยอ่า
ค่ะ
อันนี้คือให้รู้เลยว่าพลังงานธาตุทองในดวงเยอะมันคือการพนันด้านดีมันไม่ใช่การพนันแบบโกงน้ำกับน้ำก็คือเรื่องโกงการพนันไม่โกงในที่นี้ไม่ใช่เรื่องเอาไปเล่นอย่างเดียวนะการแข่งขันทางการค้าก็นับ
ที่ขาวขาว
อ๋อเ
เป็นการพนัน
ค่ะ
พราะสมมติว่าร้านมันตระสยามเปิดในศูนย์พระเครื่อง
ยังเป็น มันก็แข่งกับคนอื่นแล้วไง
อ่าอันนี้คือการพนันของ
มาเป็นการแข่งขัน
ใช่ ในในคำความหมายจริงของคำพนันคือแบบนี้นะไม่ใช่ว่ามึงไปนั่งเล่นไพ่นะก็คือมันเกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันทุกรูปแบบโกง
อ๋อ อืม อ่า อันนี้ก็คือพกสูงพกต่ำได้หมด
ได้ได้หมด
ผู้ใส่น้ำนี้พกได้ทุกดิถีนะคะไม่
อ่า
ไม่จำเป็น
จำเป็นนะ
บางคนบอกว่าถ้า
ว่าเป็นคนธาตุไม้ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยไม่จำ
เราไม่จำเป็นไม่จำเป็น พูดครั้งหน้าเนี่ยจะต้องมีภูตตัวเนี้ยนำทางไปก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ภูตครั้งหน้าถ้าใครไม่มีภูตตัวเนี้ยพกยากเลยนะนี่คือเหตุผลว่าทำไมอาจารย์แขกไม่ทำหูพูดก่อน
อืม
อืม
พอหูพูดเนี่ยมันส่งผลรุนแรงให้คนรุนแรงแต่มันก็ให้โทษรุนแรงอ่า
อืม ได้แรงโทรก็แรงด้วย
ถูกต้อง
ใช่มันก็เลยต้องมีตัวกันก่อน
เช่าผู้ใส่น้ำเนี่ยควรจะมีภูตพิทักษ์หรือภูตคุมตะเกียงไว้ก่อนไหมอ่า
ผู้พิทักษ์อย่างน้อยต้องมีผู้พิทักษ์
อย่างน้อยต้องมีผู้พิทักษ์กัน
เพื่อกันเอาไว้ภูตที่ก่อเกิดพลังนะฟังดีๆภูตสายน้ำคือภูตที่ก่อเกิดพลังภูตทองคือภูตที่เหนี่ยวนำพลังถ้าไม่มีน้ำทองไม่มีพลังเราก็เลยออกน้ำก่อนเป็น
ใช่
วัตถุมงคลที่ถ้าเราชอบในเรื่องการชนะไม่อยากแพ้คนอื่นเอาไปเลย
อืม
อืม
ใช่
ในทุกเรื่องวันนี้ก็ขอเท่านี้